สวัสดีครับ FC แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆกับไพ่ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่าง นนทิยา กับพ่อเพชรบูรณ์ เลขปู่ศรีภูเรือนะครับ ล่าสุดเพิ่นไก่มา049ออก94ลางนะครับ งวดนี้ก็ปล่อยให้มาแล้ว3ตัวหางเดียวในงวดวันที่16กันยายน67นะครับ เพื่อนเสมาได้ตัวใดครั้งเดียวก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตาม กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดกันนนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใช้ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกัน ทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสียมาได้ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับตามผมมานะครับ
FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตร เลขทำวิธีนะคะ เลขทำวิธีของปู่ศรีนะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของปู่เป็นแบบนี้นะคะนนทิยาลงไปในคลิปเดียวกันเป็น คลิปเดียวกันของพ่อเพชรบูรณ์ของเลขผีนางล่ำนะคะ ของปู่ศรีจะเป็นตัวนี้นะคะที่นนทิยาวงไว้นะคะ แนวทางของปู่งวดที่ผ่านมาเป็น049นะคะ พ่อแล้วบอกว่าเขามาหลายงวดแล้วแตะก้อนนี่เขาทั้งบนทั้งล่างภาคหลังนี่มาสี่งวดซ้อนเขาตั้งแต่ล่าง งวดล่าสุดนี่คือ49เลขออก94ลางนะคะสำหรับแนวทางของปูสีนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้ปูทำพิธีให้มาอีกแล้วนะคะ ครั้งเดียวม้วนเดียวคลิปเดียวจบให้3โตหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับปู กับแนวทางของพ่อเพชรบูรณ์เป็นแนวทางของปู่ศรีภูเรือนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับผม
พ่อ นางร่ำเพิ่นได้มาเข้าฝันอีกบ่ค่ะ
ยังพอกับว่ามันบ่ทันได้ใกล้มือ
ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นเลขปู่ศรีบ่ค่ะพ่อ
มื้อนี้เป็นของปู่ศรีเราส่งมาให้ขอนแก่น
ค่ะ
วันเราลงจากธรรมมาแล้วก็ส่งมาให้เลย
แนวทางของ
เนี่ยช่วง
ค่ะ แนวทางของปู่ศรีนี่นนทิยาเพิ่งเห็นงวดที่แล้ว ความเป็นมาของเพิ่นนี่เข้ามาจังงวดแล้วพ่อ
ความเป็นมาของเพิ่นคือตอนเพิ่นเฮ็ดได้พระประธานใหญ่อยู่หน้าวัดเพิ่น มันได้4งวดเนาะ4 งวดหางวดนี้แหละหางวดนี้แหละ
ค่ะ
เพราะว่ามื้อวานนี่ก็ลูกศิษย์ลูกหาทางกรุงเทพมันขึ้นไปหลาย
ค่ะ
มันขึ้นไปหลายแล้ววันเวลาเพิ่นกับลูกศิษย์เพิ่นก็บ่หลายเพิ่นก็เลยขึ้นเทิงถ้ำให้
ค่ะ
ถ้ำก็อยู่เทิงวัดเพิ่นนั่นแหละ
ค่ะ
ลงมามื้อเช้านี่ว่างช่วงตี 5บ่ได้มาแล้วก็โทรมาเราก็ส่งตัวเลขเข้ามาบอก
ค่ะ
พ่อก็ส่งต่อเลย
เพิ่นจะเฮ็ดครั้งเดียวจบบ่พ่อ
ครั้งเดียวจบเลยบ่มีซ้ำอีก
อ๋อบ่มีโค้งสุดท้าย
บ่
อ๋อดี แต่ละครั้งนี่จะหางเดียวแม่นบ่คะงวดที่ผ่านมานี่
แม่น
ถ้าหนูจำบ่ผิด049แม่นบ่คะพ่อ
แม่นแม่น049 แต่ว่าหลังๆมาเนี่ยแต่ก่อนนี่เพิ่นสิเข้าล่างเข้าบนเข้าล่างเข้าบน
เลขออก 94
แต่หลังๆมา4-5งวดมานี่เพิ่นได้แต่ล่าง
อ๋อ ก่อนหน้านี้เขาบนเขาล่างงวด ช่วงหลังมานี่เขาตาราง
แม่น แม่น
ก็งวดนี้เพิ่นได้ตัวใดมาพ่อ
ได้879
เอา879
879ชุดเดียว แต่เราก็ต้องตัดบนล่างไว้ล่ะเพราะว่าเลขเป็นเลขแนวหมู่นี้ มันบ่เป็นเลขคำนวณ
ถ้าตัดนี่ต้อง
มันสิบังคับสูตรได้
<laughs> ตัดนี่ต้องเป็น87 89แล้วก็79แม่นบ่ค่ะพ่อหนูตัดถือบ่
แม่น แม่นแม่น
ถ้าเน้นนี่เพิ่น
แต่ว่าที่เน้นๆเราเน้นให้79เม็ดเดียวเด้อคู่เดียว
จังได๋สิซื้อทันนะพี่น้อง <laughs> โอ้ย สิบ่ได้แล่นลอยเข้าตลาดติพ่อ <laughs> คือมาหลายอาจารย์แต่เนาะเพราะว่าของปู่ศรีนี่มันบ่ทันหลุดแม่นบ่ค่ะพ่อ
เออ บ่ทันหลุด
เท่าที่ฟัง มานี่บ่ทันหลุดจักงวดเลย
เพราะว่าแต่ก่อนนั่นพ่อก็บ่ได้ติดต่อเนาะครูบาอาจารย์ที่ว่ามันได้มา เพิ่นได้เรียนนำเพิ่นมา2 ปีแล้ว
ค่ะ
เรียนตรงนี้เพราะว่าเจ้าของก็บ่ได้บวชเนี่ยคันได้บวชก็สิไปอยู่นำกันจังซั่นก็สิไคแน่ พอลูกก็บ่ทันได้ว่างสิมาอยู่บ้านให้
เอ้า แม่นคันพ่อบวชแล้วไผสิเฝ้าบ้านให้พ่อเนาะลูกก็คันได้กลับจากกรุงเทพเลย
ก็นั่นแล้ว เราก็อยากให้ไปอยู่นำอยู่
อ๋อ
เราอยากได้อยากสร้างอยากแปลงอยากนั่นอยากอันนี้ไปเขาก็บ่ได้เดือดร้อนเขาก็อาศัยนำเพิ่นว่าซั่นทำญาติทำโยมระหว่างซี้
ค่ะปู่ศรีอายุหลายปานใดแล้วพ่อ
87 ปี
โอ้ใกล้ฮอด90แล้วเพิ่นยังแข็งแรงอยู่บ่คะ
แม่น แข็งแรงอยู่เพิ่นขึ้นเขาได้ลงขึ้นเขาอยู่ได้ถ้ำได้
อื ม อื
มันเป็นพระสายป่าพระธุดงค์
ม อ๋อสันเขามือเดียว
ยังมื้อเดียวแต่ยังมื้อเช้า
สรุป ค่ะสรุปแนวทางของปู่ศรีนี่ให้คลิปเดียวม้วนเดียวจบคือ879
แม่น
นนทิยาตัด87 89 79แต่ว่าปู่บอกว่าให้เน้น79บ่กันกลับหัวบ่พ่อ
แม่น
เคยมีบ่เลขปู่ศรีนี่กลับหัวเคยมีบ่ค่ะ
บ่คือยังว่าบ่เคยเดิ
บ่ค่ะ
แต่ว่ามันยังไงก็ยังสั่นอยู่ แต่ว่ากับเพื่อกันไว้จักเล็กน้อยฮะแต่มันกลับอีหลีกับของมันบ่มีหักเนาะ
แม่นค่ะ
มันก็พอได้ทุนได้ทุนขึ้นก็ยังดีหมู่นั้น
ค่ะ แต่ว่าเท่าที่รู้
แต่ว่าเน้นได้เด็กคือ79ละ
นี่ยังบ่ทันกลับหัวจักเที่ยแม่นบ่ค่ะ
บ่
แล้วเพิ่นฝากอีหยังมาอีกบ่พ่อ ความเว้า
มีตอนนี้ล่ะจบเลย เอาไปโทรเข้ามาอีกบัด
อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ พ่อเพชรบูรณ์นะคะเพิ่นก็ให้มาแบบด่วนๆนะคะแนวทางของปู่ศรีนะคะปู่ศรีภูเรือนี่นะคะเพิ่นทำวิธีอยู่ ทางหลังภูหลังเขานะคะแล้วเพิ่นก็ มาแบ่งปันญาติโยมนะคะให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้กับพ่อเพชรบูรณ์เป็นสะพานบุญร่วมกันนะคะแนวทางของปู่นี่จะ คลิปเดียวม้วนเดียวจบนะคะจะบ่มีโค้งสุดท้ายค่ะจะโค้งสุดท้ายก็ต้องมาย้ำให้กันพลาดกันลืมบางท่านบางคนปล่อยไปหลายมือก็ลืมนะคะ ว่าเลขจะออกก็จดไว้แคปหน้าจอไว้ฮอดมือมากก็บอกว่าลืมนะคะแนวทางของปู่ศรีเพิ่นก็บ่มีหลายโตนะคะมี3โตหางเดียวโคโลพี่น้องแต่ว่าน้ำซื้อต้องซื้อให้เป็นนะคะเพิ่นบอกว่าตัดหน้าตัดหลังตัดกลางตัดหัวนะคะ สรุปแนวทางของปู่ศรีนะคะปู่ศรีภูเรือนะคะงวดวันที่ 16 กันยายน 2567 นนทิยาเป็นสะพานบุญร่วมกันกับพ่อเพชรบูรณ์นะคะ 879 หางเดียวนะคะแนวทางของปูนะคะตัดข้างหน้าจะเป็น 87 ตัดหัวตัดท้ายจะเป็น 89 ตัดท้ายจะเป็น 79 นะคะตัวกันคือ 76 ตั้งแต่ปูทำวิธีมานี่เลขยังบ่ทันได้กลับหัวแต่ว่านนทิยาเขียนกันให้เฉยๆนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้น 79 นะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนะคะเฮาก็มาลุ้นนำกันว่าจะใช่หรือจะใกล้เคียงนะคะ ทางช่องเฮานี่ก็เป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะบ่สามารถรู้ว่าอาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดจะหลุดนะคะเฮาก็ทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ คนที่ยากก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของพ่อเพชรบูรณ์แนวทางของปู่ศรีนะคะ
ครับกับบางมา FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินฟังแล้วนะครับเทียนนนทิยาได้สรุปเลขของ ปู่ศรีภูเรือนะครับสำหรับผมในถ่ายคลิปนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อเพชรบุญเลขปู่ศรีภูเรือ ล่าสุด049ออก94งวดนี้ไขมาแล้ว3โตหางเดียว งวดวันที่16กันยายน67นะครับ เพิ่นไขมาเลขปู่ศรีภูเรือนี่ก็ หางเดียวนะครับ879นะครับ เลข3ตัว ตัดเป็น2ตัวก็เป็น87 89 79นะครับเพิ่นก็เน้นให้79ตัวเดียวนะครับ ไปกับบนล่างนะครับเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังไว้ FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมไม่ถ่ายคลิปนี้ขออยู่ที่เพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ